เนื้อย่างเกาหลีเหรอ <laughs> นี่เลยนี่เลย ผักมีประโยชน์ทุกคน
วิธีติดตามอย่างถูกต้องกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วกดทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ MRPH ก็พบกันอีกเช่นเคย นี่ครับผม วันนี้ผมมีหมากระทะ หมูกระทะ หมากระทะครับผม นี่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 มีหมูยอนะเพื่อนๆ มีลูกชิ้น และอันนี้ผมเพิ่งหมักเสร็จครับผม สูตรน้ำมันงาครับ น้ำมันงาล้วนๆ แต่น้ำจิ้มนี่ ผมใส่งาลงไปด้วยครับผม น้ำมันงา แบบข้นๆเลยครับผม นี่ แล้วก็ผักต่างๆครับ ถูกใจมาก มาเพื่อนๆ มากินด้วยกันครับ คลิปนี้ไม่ต้องกดติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่ต้องกดไลค์หยอกกดไลค์ให้ผมหน่อยนะ กดไลค์ให้ผมหน่อยครับผม คอมเมนต์กันมาเยอะๆเพื่อนๆ กระทะร้อนได้ที่แล้ว จัดเลย เสียงสวรรค์ ว้าว หมูยอ โอ้เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย กินง่ายดีครับ เราก็มาคุยเล่นกันครับผม จังหวะรอหมูสุก เป็นยังไงครับ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมสปป.ลาวที่มาดูกันเยอะแยะมากมาย และเพื่อนๆที่อยู่ นอกประเทศไทยด้วยนะครับผมที่อยู่ต่างแดนก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ มากินข้าวด้วยกันครับผมแซ่บๆครับผม โอ้โห ก็นั่งปิ้งไปเรื่อยๆครับผมจีมาคุยเล่นกัน ขอหมูกระทะมา ก็จัดให้ ไอ้นัตโตะหาไม่เจอนะครับผม ไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตยังหาไม่มีนะครับ ใจเย็นๆทุกคน โอ้โห กว่าหมูจะสุก อย่างนั้นตัดภาพไปตอนหมูสุกเลยดีกว่าเพื่อนๆ จะได้กินกัน ตัดภาพไปตอนหมูสุกเลย ได้แล้วนะเสร็จแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหดูสิเสร็จแล้ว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  โอ้ยควันเลยควันขโมงโฉงเฉง ลองชิมก่อนนะ ถูกใจมากขนาดยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะเพื่อนๆเรามาลองน้ำจิ้มกัน ดูสิดูสิ ดูสิเพื่อนๆจิ้มไปเลย จิ้มไปเลย จิ้มไปเลย พริกตามซะหน่อย ถูกใจครับ เนื้อย่างเกาหลีเหรอ <laughs> นี่เลยนี่เลย ผักมีประโยชน์ทุกคน ผักมีประโยชน์ มีความสุขครับผมได้กินของอร่อย หมูยอมั่ง ลูกชิ้นมั่ง ว้าว พริกพริก ว้าวสุดยอดครับ คำโตๆเลยเพื่อนๆ ปิ้งทีเดียวเนาะแล้วก็มากินทีเดียว เด็ดมาก ทำกินเองหรือไปกินที่ร้านก็มีความสุขครับผมถ้าเรื่องหมูกระทะนะ ชอบมากเลยหมูกระทะ มาครับผมมากินด้วยกัน โอ้ยเผ็ดร้อน น้ำจิ้มข้นดีครับ ข้นมากๆ สูตรนี้ผมทำเอง คำโตๆเพื่อนๆยั่วๆจ้า มีความสุขครับ มีมะระด้วย มา กินนานๆ กินไปคุยไปสนุกดีครับ <laughs> เดี๋ยวผมมาครับผมไปเอาน้ำก่อนน้ำมาแล้วครับนะ สุดยอด เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าการเริ่มต้นทำ YouTube เป็นอย่างไร เผื่อน้องๆไปดูหลายๆช่องหลายๆช่องหลายๆช่องแล้วก็อยากจะเริ่มทำอยากจะมีช่องเป็นของตัวเอง เดี๋ยวผมจะทำคลิป สอนทำ YouTube เริ่มแรกผมก็อาจทำไม่เก่งหรอกครับผมแต่คือสามารถแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เริ่มทำได้ว่าทำยังไงให้ซับมัน มี1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ ประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผมว่าให้ทำหรือไม่ให้ทำครับผม นี่ฝากกันด้วยนะครับ ทำไมผมถึงทำ YouTube เนาะเริ่มแรก ก็ กล้องฟิล์มอะ ที่มันถ่ายรุ่นของผมก็คือกล้องฟิล์ม เปิดดูรูปปลวกมันกินหมดเลย เราก็เลยคิดว่าจะเก็บความทรงจำ เรื่องราวของชีวิตเรายังไงก็เลยคิดว่าทำ YouTube ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งก็ไปดูช่อง หลายๆช่องมาแล้วด้วยว่า ทำ YouTube มันก็น่าจะสนุกเนาะเรามีมือถือเครื่องเดียว ทำไมเราจะทำ YouTube ไม่ได้ จะทำช่องไม่ได้ไปมาเราก็เริ่มทำทำทำทั้งโดนด่าว่าทุกอย่างสารพัดแต่ก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้าง ก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเพราะมันเป็นช่องของเราเป็นความทรงจำของเราอะเนาะ แต่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีรายได้อะไรหรอกครับผม ก็ทำให้มันผ่านๆก่อนเป็นความทรงจำของเราไว้ดูตอนแก่เฒ่า รายได้นี่คือผลพลอยได้นะครับผมพอมันมีรายได้ปุ๊บเฮ้ยเราก็เริ่มอยากจะทำขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมที่กำลังจะทำ YouTube หรือว่าเพิ่งเริ่มทำหรืออะไรเงี้ยก็สู้ๆนะครับผมลงคลิปทุกวัน เดี๋ยวมันก็จะมีสักคลิปหนึ่งแหละที่โอเคสำหรับเราโอเคนะครับสู้ๆครับ แต่เรื่องกฎ YouTube การฝากช่อง ไปทิ้งลิงก์หรืออะไรอย่างเงี้ยอันตรายนะครับผมช่องปิดได้เลยแหละ ช่องปิดเลยแหละ และเรื่องข้อมูลทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ตั้งหัวข้อมาว่า เปิดสร้างรายได้แล้วก็ search ลงใน YouTube ไม่รู้อะไรก็ search ลงใน YouTube ไม่รู้อะไรก็ search ลงใน Google มันจะมีคำตอบหมดทุกอย่างครับผมเพื่อให้เวลากับมัน เรื่องบางเรื่องผมก็ไม่รู้หรอกครับผมก็ศึกษาไปเรื่อยๆก็ยังไม่เก่งมากมาย ช่องผมก็แค่นี้ครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับ 130,000 Subscribe เนี่ยผมขอขอบคุณมากๆครับพี่ๆน้องๆที่ติดตามผมมาตลอดคนติดตามแรกๆเขาก็จะรู้ว่า มุมกล้องผมเป็นยังไงมีคุณภาพไม่มีคุณภาพตอนนี้ก็คุณภาพไม่ค่อยจะดีนะครับผม แต่มันก็เริ่มจะดีขึ้นกว่าแต่เก่าครับผม นั่นแหละครับผมขอบคุณครับที่คอยติดตามผม จะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกไว้นะเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาเยอะๆอยากถามอะไรถามโอเค bye bye ทุกคน ขอบคุณครับ